จีนไม่ยอมรับผู้พิพากษาโลกหลังสหรัฐโจมตีเวเนซุเอลา หวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีน ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าทางการจีนไม่อาจยอมรับประเทศใดๆก็ตามที่ทำตัวเป็นผู้พิพากษาโลก หลังสหรัฐบุกรวบประธานาธิบดีเวเนซุเอลา นิโคลัส มาดูโร เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาค้ายาเสพติดที่นิวยอร์ก ภาพมาดูโรวัย 63 ปี ถูกควบคุมตัวด้วยผ้าปิดตาและสวมกุญแจมือเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา สร้างความตกตะลึงไปทั่วเวเนซุเอลา หวังอี้กล่าวในการพบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศปากีสถานที่ปักกิ่งว่า อธิปไตยและความมั่นคงของทุกประเทศควรได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ โดยไม่ได้ระบุชื่อสหรัฐโดยตรง ทั้งนี้จีนถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของเวเนซุเอลา นับตั้งแต่สหรัฐยกระดับคว่ำบาตรในปี 2560 โดยปี 2567 จีนนำเข้าสินค้าจากเวเนซุเอลามูลค่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ เกือบครึ่งเป็นน้ำมันดิบ และบริษัทน้ำมันของรัฐบาลจีนลงทุนไปแล้วกว่า 4.6 พันล้านดอลลาร์